สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเซลมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงนั่นเองนะคะ วันนี้มิ้นมีรถมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกแล้วนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Stormtrak 4x4 นะคะ สีตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,414,000 บาทนะคะ แล้วก็มาดูว่าแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าลูกค้าได้ทำการใส่กันชนเหล็กแบบนี้เลยนะคะ กันชนเหล็กนี้สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็แข็งแรงมากๆ มาพร้อมหัวโอเมก้าสีแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าเดิมอยู่นะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศาด้วยสำหรับตัว Stormtrak 4x4 มาพร้อมกับไฟ Matrix LED แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเล็กๆ น้อยๆ ก็คือ ได้ใส่ครอบไฟหน้าสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้สวยงามมากๆเลย ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยยังมีไฟด้วย เมื่อเปิดไฟสูงเนี่ยไฟเนี่ยก็จะสว่างขึ้นนะคะสำหรับคนที่ชอบไปแคมป์นั่นเองสะดวกสบายมากๆนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างได้ใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เพื่อให้ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อสีดำเงานะคะ เพื่อให้รับกับแม็กและยางนะคะ ตัวนี้นะคะได้ใส่เปลี่ยนยางมาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นโตโยไทนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 275/55R20 นั่นเอง ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะ แล้วก็ยังคงใส่แม็กเดิมของ Stormtrak ที่มาจากโรงงานแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะได้เก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าอีกก็คือใส่กันสาดให้กับคุณลูกค้าด้วยแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นราวหลังคานะคะ ที่สามารถวางของได้จริงและใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะได้ทำการใส่เบ้ารองมือจับกันเล็บกันรอยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่บันไดของ Stormtrak นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นบันไดของ Raptor นะคะ แข็งแรงมากๆนะ ตัวนี้ โหนได้แบบนี้เลย นะคะ ถัดมา แล้วก็ได้ใส่ข้อฝาถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถัดมาตัวนี้มีอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เป็น roll bar ที่เลื่อนได้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Stormtrak นั่นเอง สามารถวางเป็นงานไม้นะคะ เป็น ช่างรับเหมานะคะ สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ นี่เลยที่เสริมเติมแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้านะคะได้ใส่นี่เลย ตัวนี้เป็นของ Hummer นะคะ เป็น roller นะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer นะคะ มีกุญแจนะคะ สามารถใช้กุญแจปิดเปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนเหล็กนะคะ ข้างหลังเป็น Hamer เหมือนกันนี่ มีตา Hamer แล้วก็มีห่วงด้วย ตัวนี้มีไฟด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือสีดำคำว่า Ranger แบบนี้ขึ้นมาให้สวยรับกับตัว Stormtrak แล้วก็คำว่า 4x4 เลยนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ครอบไฟท้ายแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะแต่งได้ลงตัวแล้วก็ดูสวยงามใช้งานได้จริงทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ชุดแต่งแบบนี้หรือว่า อยากได้โปรโมชั่นดีๆจากมินนะคะ ก็โทรหามินได้ที่เบอร์ 092-8416481 ค่ะ หรือว่าจะทักไลน์ inbox Facebook ก็ได้มินยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ